ศาลแห่งเงา เสียงลมหายใจสุดท้ายของใครบางคนยังดังก้องอยู่ในความทรงจำของเธอ ศาลาไม้เก่าแก่กลางวัดร้างเงียบงันแต่กลับมีสายตาที่มองมาไม่ยอมห่าง ทุกคืนที่หล่อนกลับมาที่นี่เหมือนเงาเดิมกำลังรอคอยการกลับมา คำถามที่เธอไม่เคยได้รับคำตอบทำไมต้องเป็นเธอ มินตรานักศึกษาสาวปีสุดท้ายผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพื่อนของเธอหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบที่ทำให้ขนลุก อย่าเข้าใกล้ศาล มินตรายืนมองศาลเก่าอีกครั้ง หลังคาที่ผุพังสถาปัตยกรรมไทยดั้งเดิมที่เคยงดงามกลับทรุดโทรม ธูปที่จุดทิ้งไว้เมื่อคืนนั้นยังคงปักอยู่ แต่ควันยังคงลอยเหมือนเพิ่งถูกจุดใหม่ๆ เธอได้ยินเสียงหมาเห่าไกลๆเคล้ากับเสียงกิ่งไม้ลู่ลม ใจกลับเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัวลึกใต้ผิวหนัง ใครกันที่ยังอยู่ตรงนี้ เธอเอื้อมมือสัมผัสเสาศาลา ไม้ที่เย็นเฉียบเหมือนจับศพ แล้วทันใดนั้น เสียงกระดิ่งลมก็ดังขึ้น ทั้งที่อากาศนิ่งสนิท รอบๆศาลมีผ้าสามสีถูกผูกไว้ตามแบบความเชื่อไทย หล่อนมองเส้นผ้าที่ปลิวไหวเหมือนมีมือจำแลงจับให้เคลื่อนไหว เธอกลืนน้ำลายลำบาก เพราะความจริงที่พยายามปฏิเสธกำลังค่อยๆชัดเจนขึ้น มีบางอย่างอยู่ที่นี่ และมันไม่ได้ต้องการให้ใครออกไป มินตราหลับตาตั้งสติแล้วก้าวขึ้นบันไดศาลทีละขั้น เสียงไม้ลั่นเอียดดังตอบรับทุกย่างก้าว จนเมื่อขึ้นถึงด้านบน เธอพบรูปถ่ายใบหนึ่งวางอยู่ตรงกลางศาล รูปถ่ายเพื่อนของเธอ คนที่หายตัวไป และข้างหลังเพื่อนในรูปนั้น มีเงาคล้ายผู้หญิงสวมชุดไทยเต็มยศ หน้าตาเรียบเฉย แต่ดวงตาเหมือนกำลังมองตรงมาที่เธอ มินตราถอยหลังจนสะดุดกับพื้นไม้ หัวใจสั่นระรัว เธอพยายามหายใจลึกๆแต่ยิ่งทำเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำ เสียงกระซิบเดิมกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้หูอย่างน่ากลัว เธอยังกลับมาอีก มินตราหันขวับไปด้านหลัง แต่ไม่มีใคร หรือจริงๆแล้ว มีอะไรอยู่ใกล้กว่านั้นมาก เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่หลังคอ ลมหายใจเย็นเยียบไล่ผ่านต้นคอจนขนลุกทั่วร่าง เธอรู้ว่าถ้าไม่หนีตอนนี้ อาจไม่มีโอกาสอีก แต่พอหันไปทางบันไดศาล มันไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว บันไดหายไป ศาลลอยกลางความมืดมิดรอบด้าน ราวกับทั้งโลกเหลือเพียงที่นี่ และเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบากลับดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะมินตราเห็นเงาผู้หญิงชุดไทย ค่อยๆก้าวออกมาจากมุมมืดของศาลผู้หญิงชุดไทยค่อยๆเงยหน้าขึ้น ใบหน้าซีดขาวแต่รอยยิ้มกลับแผ่กว้างผิดธรรมชาติ เหมือนคนที่เฝ้ารอใครบางคนกลับมาเป็นเวลานาน มินตราถอยหลังจนหลังติดเสาศาล หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุออกมานอกอก เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงตรงหน้าเธอ และความเงียบก็อัดแน่นจนหูอื้อ เจ้ากลับมาแล้วจริงๆเสียงนั้นแผ่วหวานแต่แฝงด้วยความโหยหาเจ็บปวด มินตราส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ฉันไม่รู้จักคุณฉันแค่ตามหาเพื่อนของฉัน ผู้หญิงชุดไทยเอียงหน้าเล็กน้อย ดวงตาเข้มดำราวกับไร้ก้นบึ้งของนรก เพื่อนของเจ้า เธอยกมือเรียวยาวขึ้นอย่างเชื่องช้า แล้วจู่ๆรูปถ่ายที่พื้นก็ลอยขึ้นมาเอง ค่อยๆพลิกด้านหลังต่อหน้าเธอ บนหลังรูปมีตัวอักษรสีแดงสดเขียนด้วยลายมือสั่นๆกลับมาช่วยฉันด้วย มินตรารู้ลายมือเพื่อนของตัวเองดี เธออุทานอย่างสิ้นหวัง ตะวันเธอยังอยู่ใช่ไหมฉันมาช่วยแล้ว ผู้หญิงชุดไทยมองเธอนิ่งๆก่อนเอ่ยเสียงเรียบ เธออยู่ที่นี่เจ้าหาเธอได้หากยอมแลกบางอย่าง ความหนาวเย็นไหลวูบทั่วร่างมินตรา คำว่าแลกก้องในหัวอย่างน่ากลัว แลกอะไร ผู้หญิงชุดไทยก้าวเข้าใกล้จนปลายผ้าสบายเกือบแตะปลายเท้ามินตรา ความจริง มินตราขมวดคิ้วตัวสั่นไม่หยุด ความจริงอะไร หญิงปริศนายกยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นมีความเศร้าที่ลึกเกินบรรยาย ความจริงที่เจ้าหนีมาตลอดชีวิต ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์แผ่วๆก็ดังมาจากด้านนอกศาล เป็นเสียงพระสวมจีวรสีส้มเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผู้หญิงชุดไทยชะงักหน้าเธอเปลี่ยนจากอ่อนโยน เป็นแข็งกร้าวราวกับปีศาจในพริบตา อย่าให้พวกเขาพาเจ้าออกไป เสียงนั้นเต็มไปด้วยความกดดัน ความต้องการ และความกลัวบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ มินตราหันมองไปที่แสงตะเกียงที่ใกล้เข้ามา แสงแห่งความหวังหรือกับดักใหม่อีกชั้น เธอต้องตัดสินใจ ระหว่างสืบหาความจริงที่เพื่อนเธอทิ้งไว้ กับการหนีจากบางสิ่งที่อาจทำให้เธอไม่มีวันได้กลับบ้านอีก เสียงพระเรียกเธอด้วยน้ำเสียงหวาดเร่ง แม่หนูอย่าอยู่ตรงนั้นออกมาเดี๋ยวนี้ มินตรากำรูปถ่ายแน่นจนเลือดซึมออกมา ดวงตาเธอสั่นระริก เพราะตอนนี้เอง เธอเพิ่งเห็นบางอย่างในรูป ใต้เงาผู้หญิงชุดไทย มีมือของตะวันจับข้อเท้าเธออยู่ในภาพเดียวกัน เลือดในกายของมินตราเย็นเฉียบทันที มือของตะวันในรูปกำขาเธอไว้แน่นราวกับกำลังร้องขอความช่วยเหลือ หรือกำลังลากเธอไปด้วย ผู้หญิงชุดไทยโน้มหน้าลงใกล้ เสียงกระซิบชัดเจนราวกับพูดอยู่ในความคิดของเธอ เธออยู่ข้างล่างนี้ในเงาที่เจ้าเหยียบ มินตราก้มลงมองพื้นไม้ศาลที่มืดสนิท ราวกับใต้พื้นนั้นคือทะเลเงาลึกไร้ก้นบึ้ง เหมือนพร้อมกลืนสิ่งมีชีวิตลงไปไม่ให้เหลือซาก เสียงพระด้านนอกยิ่งดังขึ้น เสียงสวดมนต์เริ่มดังก้องจนศาลสั่นไหว ราวกับมีสองโลกกำลังแย่งเธอไป มินตราตะโกนถามทั้งที่เสียงสั่น คุณต้องการอะไรจากฉัน ผู้หญิงชุดไทยชะงักเล็กน้อย แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเกินรับไหว ฉันต้องการอิสระ เหมือนที่เจ้าเคยสัญญากับฉันไว้ สัญญา หัวใจมินตรากระตุกแรง ฉันไม่เคยรู้จักคุณไม่เคยสัญญาอะไร หญิงคนนั้นส่ายหน้าช้าๆ รอยยิ้มเศร้าค่อยๆคลี่ขึ้น เจ้าจำไม่ได้แต่เจ้าหนีเรื่องนี้ไม่ได้ เสียงของเธอเริ่มสั่น เพราะเจ้าคือคนเดียวที่รอดออกไปจากที่นี่ ศาลสั่นแรงกว่าเดิม เสาไม้ส่งเสียงแตกดังลั่น แสงตะเกียงพระศาสตร์เข้ามาด้านในศาล เผยให้เห็นบางสิ่งที่ทำให้มินตราแทบหยุดหายใจ เงานับสิบเกาะเต็มเพดานศาล รูปร่างบิดเบี้ยวดวงตาว่างเปล่า เหมือนคนที่ถูกคุมขังอยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์ พวกมันค่อยๆชูกำมือขึ้น พร้อมเสียงคร่ำครวญแผ่ซ่านทุกรูขุมขน พระตะโกนสุดเสียง หนีออกมาเดี๋ยวนี้ที่นั่นไม่ใช่ที่ของคนเป็น ผู้หญิงชุดไทยเหลียวมองพระด้วยสายตาเกลียดชัง ก่อนกลับมาจ้องมินตราอีกครั้ง เลือกซะ เสียงลมหายใจของมินตราเหมือนจะขาดห่วง เหงื่อเย็นไหลทั่วหลัง เธอจะต้องเลือก ระหว่างความจริงที่ถูกฝังไว้ในความมืด หรือความปลอดภัยชั่วคราว ที่อาจแลกด้วยชีวิตของเพื่อน เสียงตะวันดังขึ้นในหัวเธอเบาๆ เหมือนเสียงคนกำลังร้องไห้ มิน อย่าทิ้งฉัน อย่าทิ้งฉันไว้อีก น้ำตาเธอไหลพรากอย่างห้ามไม่อยู่ มินตรากำรูปถ่ายแน่นขึ้น แล้วเธอก็ตัดสินใจทำบางอย่าง เธอก้าวเท้าลง สู่ความมืดใต้ศาล โดยไม่หันกลับไปมองความมืดที่เท้าของเธอเหยียบลงไปไม่ใช่พื้นไม้ มันคือสุญญากาศเย็นเยียบไร้จุดสิ้นสุด เหมือนร่างกำลังถูกดึงลงสู่เหวลึก เสียงพระตะโกนเรียกอย่างแตกตื่น อย่า เด็กคนนั้นกำลังจะถูกมันกลืน ผู้หญิงชุดไทยรีบคว้าข้อมือมินตราไว้ แรงบีบไม่ใช่เพื่อหยุดเธอ แต่เหมือนช่วยประคองไม่ให้เธอจมหายไปอย่างทันที ดวงตาหญิงชุดไทยสั่นระริก เจ้าได้เลือกแล้ว เงารอบศาลเริ่มกรีดร้อง บิดร่างอกหักปวดทรมานราวกับไฟเผาวิญญาณ มินตราจมลงไปครึ่งตัว มืออีกข้างไขว่คว้าอากาศ เธอหอบหายใจแรงเหมือนกำลังจะขาดใจ หญิงชุดไทยพูดเสียงต่ำแผ่วแต่ชัดจนแทงเข้าหัวใจ ตอนเด็กเจ้าเคยมาที่นี่ เจ้าหนีไปได้เพียงคนเดียว มินตราชะงักแรง ภาพความจำวูบหนึ่งแล่นผ่านเหมือนฟ้าผ่า เสียงเด็กร้องไห้ในความมืด เสียงใครบางคนขอความช่วยเหลือ และเธอวิ่งหนีออกไป ปล่อยให้ใครอีกคนติดอยู่ รอยแผลลึกในหัวใจที่หลงลืมไปแล้วกำลังถูกฉีกเปิดอีกครั้ง ฉันเคยมาแล้ว น้ำเสียงเธอแตกหัก หญิงชุดไทยมองลึกเข้ามาในดวงตาเธอ และเจ้าสัญญาว่าจะกลับมาช่วยฉัน มินตรารู้สึกถึงแรงฉุดจากข้างล่าง ราวกับมือหลายสิบคู่กำลังดึงเธอลงไป เธอกรีดร้องออกมา ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ หญิงชุดไทยยื่นมืออีกข้างเข้ามาจับหน้าเธอเบาๆ สัมผัสนั้นทั้งเศร้าและโหยหาเกินทน ถึงตอนนี้เจ้าก็กลับมาแล้ว แต่ยังไม่ใช่เจ้าเต็มคน มินตราแทบไม่เข้าใจ หมายความว่าอะไร ฉันต้องทำอะไรถึงจะช่วยตะวันได้ หญิงชุดไทยกระซิบช้าๆ ตามหาตัวตนของเจ้าที่หายไปในเงานั้น เสียงของตะวันดังชัดขึ้น ใกล้ขึ้น มิน ฉันอยู่ตรงนี้ จู่ๆความมืดก็แหวกออก เผยให้เห็นดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นในเงา ดวงตาที่เธอจำได้ดี ตะวัน มือของเธอเอื้อมขึ้นมาเหนือความมืด สั่นระริกรอคอยการจับจากเพื่อนรัก มินตราน้ำตาไหลพราก เอื้อมมือออกไปหาเพื่อนด้วยแรงทั้งหมดที่มี ปลายนิ้วทั้งสองกำลังจะแตะกัน แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น มีมืออีกคู่หนึ่งโผล่ขึ้นจากด้านหลังตะวัน คว้าเธอไว้ และลากหายลงไปในเงามืดอย่างรวดเร็ว นี่คือบทนำสั้นสำหรับวิดีโอเรื่องศาลแห่งเงาที่ดึงดูดผู้ชมตั้งแต่แรกเห็น ในความมืดของศาลไม้เก่าแก่ เสียงกระซิบและเงาลึกลับรอผู้กล้าที่จะเผชิญความจริง เมื่อเพื่อนหายไปต่อหน้าต่อตา มินตราและเพื่อนต้องเผชิญกับปีศาจแห่งความแค้น และค้นพบความลับที่ถูกฝังไว้มานานหลายชั่วอายุ ใครจะรอดใครจะถูกดึงไปสู่เงามืด เรื่องราวความลึกลับและความกล้าหาญเริ่มขึ้น ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นสั้นกว่านี้ สองถึงสาม บรรทัดสำหรับใช้เป็นแคปชั่นวิดีโอได้ด้วย มินตรากรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วศาลร้าง หัวใจเธอเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆเมื่อเห็นตะวันถูกลากหายไปอีกครั้ง หญิงชุดไทยจับแขนมินตราแน่นขึ้น ราวกับกลัวว่าเธอจะถูกดึงหายตามลงไป ความมืดเบื้องล่างเริ่มคลุ้งไหลราวกับทะเลเดือด เสียงวิญญาณคร่ำครวญระงมขึ้นเรื่อยๆ ใครใครอยู่ในนั้น มินตราตะโกนถามด้วยความสิ้นหวัง หญิงชุดไทยก้มหน้าช้าๆเหมือนกำลังเปิดบาดแผลที่ไม่อยากเอ่ยถึง คนที่ทำให้เราติดอยู่ที่นี่ พื้นศาลสั่นแรงขึ้นอีก ไม้ผุแตกออกเผยช่องว่างดำสนิทที่กว้างขึ้นเรื่อยๆมินตราพยายามปีนกลับขึ้นแต่แรงของมือที่อยู่ข้างใต้ กลับฉุดเธอลงมากกว่าเดิม พระด้านนอกพยายามเร่งฝีเท้าเข้ามา เสียงสวดมนต์ดังถี่รัวเหมือนจะทำให้เงามืดถอยหนี แต่เงากลับยิ่งทวีความรุนแรง โอบรอบขาเธอราวงูพิษ หญิงชุดไทยกระซิบเสียงสั่น มันกำลังตื่น มินตราอ้าปากค้าง ความหนาวเย็นพุ่งทะลุเข้าสู่กระดูก อะไรคือมัน หญิงคนนั้นมองออกไปในความมืดรอบศาล แววตาหวาดกลัวกว่าครั้งไหนๆเจ้าเคยเห็นมันมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อคืนที่เจ้าหนีรอดออกไป ความทรงจำที่ถูกปิดผนึกกลับทะลักออกมาเป็นฉากๆเสียงผู้ใหญ่กรีดร้องในงานวัดร้าง ไฟจากตะเกียงสั่นระรัว เด็กหญิงสองคนวิ่งหนีสุดชีวิต มินตราตัวเล็กกว่าตะวัน และวิ่งเร็วกว่า เธอไม่เคยหันกลับไปมอง แต่ตอนนี้เธอจำได้ เสียงนั่น เสียงที่ตามหลังมาดังขึ้นทุกครั้งที่ตะวันร้องเรียก เสียงลากร่างคลืดคลาดบนพื้นดิน และเสียงหายใจที่ไม่ควรเป็นของมนุษย์ มินตราตาสั่นระริกอย่างหวาดกลัว มันคืออะไรกันแน่ หญิงชุดไทยตอบช้าๆ ทุกคำหนักราวกับบ่วงมัดคอ คือความแค้นของเจ้าที่ถูกปล่อยไว้ในเงา คือปีศาจที่เกิดจากการทิ้งใครสักคนไว้เบื้องหลัง พื้นไม้ใต้ตัวเธอแตกออกเป็นช่องกว้าง เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากใต้เงาลึก สั่นสะเทือนนอกจนหายใจติดขัด พระเพิ่งจะมาถึงหน้าศาล แล้วยกสายสิญจน์ขึ้นกำลังจะก้าวเข้ามา หญิงชุดไทยหันขวับไปทางพระ ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความกลัวและโกรธปะปน หยุด ถ้าเข้ามาทุกอย่างจะเลวร้ายกว่านี้ พระชะงัก มือสั่นเล็กน้อย มินตราจ้องพระสลับกับหญิงชุดไทย หัวใจเธอเหมือนจะระเบิด เธออ้าปากจะเรียกให้ช่วย แต่จู่ๆนิ้วของตะวันก็พ้นขึ้นมาจากความมืดอีกครั้ง จับสีข้อเท้าเธอไว้แน่น และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้ศาล เสียงทุ้มต่ำยาวสูดลมหายใจใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับปีศาจกำลังลืมตาขึ้นมา ลมหายใจทุ้มต่ำใต้นั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสัตว์ร้ายกำลังตื่นจากฝันร้ายอันยาวนาน ศาลทั้งหลังสั่นคลอนจนฝุ่นปลิวกระจายเหมือนพายุโหมกระหน่ำ ตะวันยังคงจับข้อเท้ามินตราไว้ มือของเธอเย็นราวศพและสั่นระริกระหว่างร้องขอให้ช่วย เสียงของตะวันดังลึกจากเงานรกด้านล่าง อย่าปล่อยช่วยฉันด้วยมินอย่าหนีอีก มินตราแทบขาดใจ เธอพยายามดึงเพื่อนขึ้นมาด้วยแรงทั้งหมด แต่กลับรู้สึกเหมือนดึงทั้งเหวความมืดขึ้นมาด้วย แรงดึงจากเบื้องล่างนั้นรุนแรงกว่ามนุษย์จะรับไหว หญิงชุดไทยคุกเข่าลงข้างมินตรา เอื้อมมาจับมือเธอที่กำลังจะถูกฉุดลง อย่าหยุดเจ้าต้องดึงเธอขึ้นมาให้ได้ ก่อนที่มันจะได้เธอไปแทน มินตราพูดเสียงสะอื้น แต่ฉันไม่มีแรงฉันกลัว หญิงชุดไทยยิ้มจางๆรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยบาดแผลในอดีต เพราะเจ้ากลัวเจ้าถึงต้องสู้ ความกลัวของเจ้าคือเครื่องสังเวยของมัน อย่ายอมให้มันได้กินอีก เสียงพระเริ่มสวดหนักขึ้น บทสวดดังสะท้อนกับโครงสร้างไม้ทั้งศาล แสงเทียนข้างนอกกระพริบแรงราวกับไฟกำลังจะมอด ความมืดเข้มขึ้นทุกรอบลมหายใจ ผู้หญิงชุดไทยขยับเข้าใกล้มินตราอีกนิด ความจริงที่เจ้าต้องเผชิญอยู่ในเงานั้น จงดึงเพื่อนเจ้าออกมา และเจ้าจะได้พบว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ มินตราน้ำตาไหลพราก ในดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ลึกๆมีเปลวไฟเล็กๆเริ่มลุกไม่ขึ้น ภายในหัวใจที่เคยอ่อนแอ เธอจับมือของตะวันแน่นขึ้นสองมือ ฝืนแรงดึงที่เหมือนกำลังฉีกกล้ามเนื้อออกจากกระดูก เสียงร้องของตะวันดังขึ้นทั้งเจ็บและดีใจ มินใช่ดึงฉันขึ้นไปดึงสิ ทว่าเสียงหายใจทุ้มต่ำจากเบื้องล่าง กลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะช้าๆขานตอบ ดังสะท้อนในความมืดอย่างสะใจ ทุกสรรพสำเนียงมันเต็มไปด้วยความหิวกระหาย และรอคอยเหยื่อรายใหม่ หญิงชุดไทยหันไปมองลงเบื้องล่าง แววตาเธอซีดลงราวกับเห็นสิ่งที่ไม่ควรถูกเห็น ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ เอ่ยชื่อที่ถูกลืมเลือนจากโลกมนุษย์มานาน มันตื่นแล้ว เงาด้านล่างค่อยๆเคลื่อนไหว กลายเป็นรูปร่างมนุษย์สูงใหญ่ผิดสัดส่วน มีดวงตาหลายคู่ลืมขึ้นพร้อมกัน จ้องตรงมาที่มินตราโดยไม่กระพริบ พระธรรมท่าจะเข้าสู่ศาล แต่สายสิญจน์ในมือกลับไม่เป็นเถ้าถ่านทันทีที่แตะขอบเงา ท่านผงะถอยหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยความตระหนก อวิชชา มันคืออวิชชาตนเดียวกับเมื่อยี่สิบปีก่อน หญิงชุดไทยกระชับมือมินตรา ไม่มีใครหยุดมันได้ มีเพียงเจ้ากับความจริงของเจ้าเท่านั้น เงานั้นเริ่มยืดแขนยาวดำสนิทขึ้นมา ปลายนิ้วแหลมราวเข็มกระจก จ่อที่หลังคอของมินตราอย่างช้าๆ ผู้หญิงชุดไทยตะโกนสุดเสียง อย่าหันกลับไป ห้ามมองมันเด็ดขาด แต่ความเย็นจากลมหายใจปีศาจขยับเข้ามาเรื่อยๆ จนเธอรับรู้ได้ถึงเสียงหัวเราะข้างใบหู ความอยากรู้อย่างรุนแรงแทรกเข้ามาในจิตใจ เหมือนแรงสะกดจากสิ่งชั่วร้าย เธอเริ่มหันหน้าช้าช้าเข้าหาความมืดด้านหลัง ทั้งที่น้ำตายังไหลไม่หยุด เมื่อสายตากำลังจะเห็นว่ามีอะไรยืนอยู่ตรงนั้น ลมพัดแรงขึ้นราวกับเสียงของใครบางคนกำลังกรีดร้องอยู่ในอากาศ สรันก้าวถอยหลังแต่เงาที่อยู่ข้างหลังไม่ถอยตาม มันขยับเข้ามาใกล้ ช้า แต่มั่นคง เหมือนมันรู้ว่าเขาหนีไม่พ้น อย่ามายุ่งกับฉันเขาพึมพำเสียงสั่น ร่างนั้นเงยขึ้นช้าๆและในเงามืด สรันเห็นรอยยิ้มแปลกประหลาด ยิ้มที่ไม่มีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากอีกทางหนึ่ง เอมรีบวิ่งเข้ามา ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัว สรันอย่าขยับ เธอตะโกน ทันใดนั้น เงามืดหันหน้ามาทางเอม แววตาของมันเปลี่ยนทันที จากเย็นชา กลายเป็นเดือดดาลราวกับรู้จักเธอมาก่อน เอมควานมือคว้าผ้าผืนหนึ่งจากกระเป๋า เป็นผ้าผืนเก่าที่แม่เธอยัดใส่มือไว้ก่อนออกจากบ้าน บนผ้านั้น มีลายยันโบราณสีแดง จาง และผ่านกาลเวลามายาวนาน ห้ามเข้าใกล้พวกเรา เอมยกผ้าขึ้นสูง เสียงของเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เงามืดชะงัก แต่เพียงเสี้ยววินาที มันพุ่งเข้าใส่ราวกับลมมืดสีดำ สรันคว้าแขนเอม แล้วทั้งสองก็วิ่งสุดแรง เสียงเงาครูดไปตามพื้นดินดังตามหลังมา เหมือนเล็บของใครกำลังขุดลงในวิญญาณพวกเขา ประตูไม้โบราณทลายเปิดออก พวกเขาทั้งคู่กระโจนเข้าไปด้านใน แล้วปิดประตูลงอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างเงียบลงทันควัน เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของกันและกัน พวกเขาหอบหายใจ มองไปรอบๆ ภายในห้องมีเพียงโต๊ะหินเก่า เทียนเล่มหนึ่งที่กำลังจะดับ และหนังสือผูกเชือกสีดำวางอยู่บนแท่นหิน สรันมองหนังสือเล่มนั้นอย่างหวาดระแวง นี่มันอะไรกัน เอมยกผ้าลายยันขึ้นมาแนบอก แม่เคยบอกว่า แม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของศาลแห่งเงา เธอกลืนก้อนแข็งๆลงคอ รู้สึกเหมือนกำลังสารภาพบาป และฉัน ฉันถูกกำหนดให้กลับมาที่นี่ตั้งแต่เกิด เทียนดับลง เหลือเพียงความมืด และเสียงฝีเท้าที่เริ่มใกล้เข้ามาอีกครั้งเสียงฝีเท้านั้นดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆ หนัก และเย็นเยียบ เหมือนมันกำลังนับขั้นตอน ค่อยๆเข้าใกล้พวกเขา สรันพยายามมองผ่านความมืด แต่เขาเห็นเพียงเส้นเงาที่คืบคลานตามพื้น เหมือนงูดำกำลังไล่ล่าเหยื่อ เอมเอื้อมมือไปจับหนังสือบนแท่นหิน ปลายนิ้วเธอสั่น ราวกับหนังสือเล่มนั้นมีลมหายใจ ในนี้ ต้องมีคำตอบเธอพึมพำ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน สรันกลืนลมหายใจ พยายามตั้งสติ เธอรู้เรื่องนี้มาก่อนใช่ไหม เอมชะงัก เธอไม่ตอบทันที แต่แล้วก็พูดออกมาอย่างช้าๆแม่บอกว่า คนในบรรพบุรุษของฉันเป็นผู้รักษาประตู ผู้คุมเงา ปิดผนึกวิญญาณที่ไม่ควรออกมาในโลกมนุษย์ สรันรู้สึกขนลุกซู่ แล้วทำไมเราถึงมาที่นี่ล่ะ เอมมองเข้าไปในความมืดสนิทข้างประตู แววตาเต็มไปด้วยความกลัวที่ซ่อนบางอย่างลึกกว่า เจ็บกว่า เพราะผนึก กำลังแตก เสียงประตูไม้เก่าเริ่มสั่นคลอน เหมือนมีบางสิ่งกำลังพยายามพังเข้ามาอีกครั้ง สรันรีบคว้ามือเอม เราออกไปกันเถอะ เอมส่ายหน้า เธอเปิดหนังสือ กระดาษเก่าแก่ปลิวไหวตามแรงลมเย็นมรณะ ตัวอักษรโบราณเรืองแสงขึ้นทีละบรรทัด ดวงตาเธอเบิกกว้าง ไม่ ฉัน ฉันคือกุญแจ สรันอึ้ง ไม่สามารถแม้แต่จะเอ่ยคำใดออกมา เสียงกระจกแตก ผนังอีกด้านพังทลายลง เงามืดทะลักเข้ามา หลายเงา ทับซ้อนกัน กลายเป็นมวลความมืดอันน่าสะพรึงกลัว เอมเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เสียงของเธอสั่นด้วยความกล้าหาญ สรัน ถ้าฉันหายไป อย่า ตามฉันมา เงามืดทั้งหมดหันมาจ้องเธอในเวลาเดียวกัน เหมือนรู้ดีว่า เวลาของพวกเขาทั้งคู่ กำลังจะหมดลง สรันรู้สึกถึงแรงดึงของความมืด มันหนักหน่วงและกดทับราวกับโลกทั้งใบกำลังทับลงบนนอกเขา แต่เขาไม่ยอมปล่อยมือของเอม แม้เพียงวินาทีเดียว เอมก้มลงเหนือหนังสือ นิ้วเธอสัมผัสตัวอักษรเรืองแสง พลังบางอย่างเริ่มล้อมรอบตัวเธอ อบอุ่นแต่เต็มไปด้วยพลังเกินกว่าจะอธิบาย เสียงฝีเท้าของเงามืดชะงัก เหมือนมันรู้ว่าพลังนั้นไม่ใช่สิ่งธรรมดา ร่างของมันเริ่มถอยห่าง แต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เอมหันมองสรัน น้ำตาไหลพราก เราต้องทำพร้อมกัน ห้ามหยุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สรันพยักหน้า แม้ใจยังเต้นแรงจนแทบขาดใจ แต่เขายอมเชื่อใจเอม จับมือเธอแน่นขึ้น ทั้งสองเริ่มเปิดหนังสือพร้อมกัน ตัวอักษรเรืองแสงขึ้นเต็มหน้า พลังบางอย่างลอยขึ้นมาจากตัวหนังสือ ส่องแสงสว่างเจิดจ้า เหมือนพลังจากบรรพบุรุษที่ถูกจองจำมากว่าศตวรรษ เงามืดพยายามเข้ามาขัดขวาง แต่แรงของหนังสือและมือของทั้งสอง ค่อยๆกดให้ความมืดถอยลง เหมือนถูกดึงกลับไปยังโลกที่มันควรอยู่ เสียงตะวันเรียกชื่อมินตรา ค่อยๆเบาลงเป็นเพียงกระซิบ และร่างของตะวันเริ่มปรากฏ ลอยขึ้นมาจากความมืด ค่อยๆฟื้นคืนชีพอีกครั้ง มินตรายืนอยู่ข้างสรัน ทั้งสองร่วมมือประคองร่างเพื่อน ขณะที่เงามืดสลายตัว ค่อยๆจางหายไปในความมืดสนิท หญิงชุดไทยยืนมองจากมุมหนึ่ง รอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้า เจ้าผ่านมันมาได้แล้ว และตอนนี้ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ตะวันมองรอบตัว น้ำตาไหลพราก มิน เธอไม่ทิ้งฉัน ฉันรู้สึกถึงมัน ขอบคุณจริงๆ มินตราโอบเพื่อน หัวใจยังคงเต้นแรง แต่ครั้งนี้เป็นความโล่งใจ และความอบอุ่นของการได้อยู่ด้วยกัน ศาลเก่าที่เคยน่ากลัว กลับสงบเงียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ในความมืดลึกสุด บางอย่างยังคงเหลือเงาของความทรงจำ เตือนให้รู้ว่า เรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยลืมไปง่ายๆมินตราและตะวันยืนอยู่หน้าศาลเก่าที่สงบลง ลมเย็นพัดผ่านใบไม้ เสียงน้ำไหลจากลำธารใกล้ๆเติมเต็มความเงียบอย่างอ่อนโยน เอมหันมองสรัน รอยยิ้มบนใบหน้าของทั้งสองบอกเล่าความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด พลังที่พวกเขาร่วมกันปลดปล่อยทำให้ความมืดที่เคยกดทับโลกนี้จางหายไป ตะวันจับมือมินตราแน่น เราผ่านมันมาแล้วจริงๆไม่ใช่แค่รอดแต่เราได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญที่สุด มินตรายิ้มบางๆน้ำตายังคงคลอแต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสงบ ความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ชนะเราอีกต่อไปสรันถอนหายใจลึก ร่างกายที่เคยอ่อนแรงกลับรู้สึกเบา เหมือนว่าภาระทั้งหมดของเขาได้ถูกคลายออก และศาลเก่าก็เหมือนหายใจตามพวกเขา ไม้เก่าผนังผุไม่ดูน่ากลัวอีกต่อไป เพราะความมืดได้ถูกปรับสมดุลด้วยแสงแห่งความหวัง หญิงชุดไทยปรากฏตัวอีกครั้ง รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความสงบ ทุกอย่างจบแล้ว เจ้าทั้งสามได้เรียนรู้และได้เลือกเส้นทางของตัวเอง ทั้งสามคนมองออกไปที่ท้องฟ้า พระอาทิตย์เริ่มทอแสงอ่อนๆผ่านเมฆ ความอบอุ่นของแสงทำให้ความเย็นและความกลัวจางหาย ศาลแห่งเงาที่เคยสลักความทรงจำแห่งความมืด ตอนนี้เงียบสงบ รอเพียงผู้ที่เคารพและเข้าใจมันจริงๆ มินตราก้าวออกจากศาล ตะวันและเอมเดินตามหลัง แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจและความผูกพัน พวกเขาไม่เพียงรอดมาได้ แต่ได้เรียนรู้คุณค่าของความกล้าหาญและความรักที่ยึดเหนี่ยวระหว่างกัน ลมหายใจสุดท้ายของศาลเก่าเหมือนลอยหายไป ทิ้งไว้เพียงความสงบ และความทรงจำที่พวกเขาจะเก็บไว้ตลอดชีวิต ไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความอบอุ่นและความหวังที่งดงาม รอให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าในโลกที่ยังคงหมุนต่อไป